ใหม่ Dutch Mill 4 in 1 สูตรลดน้ำตาลลง 40%
คนไข้ได้สติแล้วนะคะ
ทุกคนรออยู่นี่ก่อน เดี๋ยวพ่อขอเข้าไปก่อน
น้ำนะ
พี่ซันอะ
พ่อเข้าไปอยู่
นายเป็นไงบ้างอะ ยังไงก็ขอบคุณนะที่มาช่วยอะ
โอเค เธอไม่เป็นไรก็โอเคแล้ว
ว่าแต่สะกดรอยตามเราทำไมอะ
คือ เราตามซันอะเพราะเห็นว่าซันตามเธอ เอาจริง เราว่าซันแปลกๆอะ เหมือนไม่ได้เข้ามาทำงานจริงๆ เหมือนมีจุดประสงค์อื่นอะ เราเลยลองตามดูหน่อย
แต่ถ้าไม่ได้ซันอะ เราคงแย่
นี่ยังตามสืบเรื่องเมื่อ19 ปีที่แล้วอยู่เหรอ
นายก็รู้ว่าเราติดค้างเรื่องนั้น ไม่ต้องมาบอกให้เราหยุดเหมือนพ่อเลยนะ ยังไงเราจะไปต่อจนสุดทางนั่นแหละ
ไม่ได้บอกให้หยุด บอกให้ทำไปสุดๆนั่นแหละดีแล้ว แผลในใจอ่ะ ถ้ามันไม่ถูกรักษา มันก็จะเจ็บอยู่อย่างนั้นแหละ คนเรามันก็คงไม่อยากเจ็บไปจนตายหรอก ถูกปะ
บางที คนที่ทำให้เราหายจากความหลายบุคลิกนี้ได้อะ อาจจะเป็นซันก็ได้นะ
ไม่ใช่ เรื่องการตายของแม่เธอต่างหาก ที่จะช่วย นั่นแหละ แค่จะบอกว่า ไปให้สุด มีอะไรให้เราช่วยก็บอก เราทีมสตอร์มอะ
เสร็จแล้วเหรอครับ
เราขอเข้าก่อน
โอ๊ย
ขำทำไมเราไอ้บ้า
เข้าใจที่คนเคยแชร์ว่าห้ามคนตลกเขาเยี่ยม
แล้วมันตลกตรงไหนเนี่ย
คนหูไหว้ดิ
ก็มันรู้สึกผิดอ่ะ
ช่วยช้าไปด้วยอะ โดนมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ็บเปล่า
ก่อนจะห่วงคนอื่นอะ ห่วงตัวเองก่อนไหม
นายอยู่ แต่หลังจะทำอะไรแบบเนี้ยอย่าไปคนเดียวอีกอะ จะไปก็บอก รอทีมสตอมอยู่แล้ว
คุณต้องเอาลูกสาวผมออกจากเรื่องยุ่งยากนี้อย่างเด็ดขาด ก่อนที่มันจะบานปลายมากไปกว่านี้
ทำไมล่ะครับ
มันนอนเจ็บอยู่อย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดอีกเหรอวะ จำไว้นะคุณมีหน้าที่แค่จีบลูกผม ทำให้เธอรู้สึกดี ให้ความรักมันเยียวยาอาการนี้มันหาย หน้าที่คุณมีแค่นี้แหละ เรื่องอื่นนะ มันเรื่องส่วนตัวของครอบครัวผม อย่าลืมสิ ผมเล่นงานคุณได้ตลอดเว้ย ถือว่าผมบอกคุณแล้วนะเว้ย
การตามเรื่องแม่มันสำคัญกับคุณมากเลยสินะ
มากๆเลย
คุณเองก็ไม่เชื่อหรอ ว่าแม่คุณฆ่าตัวตาย
มันรู้สึกค้างคานะ เพราะว่า แม่ที่ฉันรู้จัก เป็นคนกล้าหาญ และแข็งแกร่งกว่านั้น แข็งแกร่งเกินกว่า จะฆ่าตัวตาย
ฆาตกรรมเหรอ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ คุณกำลังทำเรื่องอันตรายอยู่นะ ถ้าแม่คุณอยู่ เขาจะยอมให้คุณมาเสี่ยงแบบนี้เหรอ
คุณกลัวได้นะสตอม ไม่ต้องแข็งแกร่งตลอดเวลาหรอก
สู้ สู้ด้วยกันไหมล่ะ
ได้ดิ แต่ขอออกจากที่นี่ก่อนนะ
ซนจังนะเราอ่ะ
ตื่นแล้วเหรอ หลับนานเหมือนโดนยาสลบช้างเลยเนี่ยซัน
นอนเยอะสุดตั้งแต่เคยนอนมาแล้วมั้ง
เจ็บไหมอ่ะ
โอ้
นี่ไง ซ่าอะเราอะ
ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นซะหน่อย
ขอบคุณนายมากเลยนะ ที่ไปช่วยสตอมไว้อะ ทำไมสตอมถึงมาเจอเรื่องแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ก็เพราะ ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก็คงหาคนผิดได้แหละ
อืม
ถามอะไรดิ
ว่า
ทำไมฟ้าใสถึงคิดว่าแม่ไม่ได้ฆ่าตัวตายอะ
เพราะว่าแม่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะสิ ถึงยังเด็ก แต่ฟ้าใสจำได้นะ ว่าแม่เป็นคนที่จริงจัง แล้วก็เข้มแข็งแค่ไหน แถมแม่ยังมีคำสัญญาที่ให้ไว้กับฟ้าใสอีกตั้งเยอะ ไม่มีทางที่เขาจะลืมเรื่องคนนั้นไปง่ายๆหรอก
ขอให้จริงอย่างที่ฟ้าใสเชื่อนะ
อืม อ่ะให้ แล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์ด้วย แป๊บหนึ่ง Our scar have the power to remind us that the past was real. แผลเป็นคือพลังช่วยเตือนเราว่าสิ่งที่ผ่านมาคือเรื่องจริง
ปลายฝน
อย่าตกใจไป วันนี้เราตกลงกันแล้วใครจะให้ใส่ยังไงบ้าง ถ้าไม่มาให้กำลังใจในซานที่โผล่มาช่วยสตอมเนี่ย ก็ดูจะใจดำเกินไปหน่อย แต่ฉันเสียดายนะ ฉันทำได้แค่อ่านคิวบูแต่ในนิยายแค่นั้นเองอะถ้าวันนั้นฉันอยู่ด้วยและได้เห็นกับตา สิ่งนั้นมันคงจะเป็นการอัพเวลให้ชีวิตฉันแน่เลยอะ
นี่ผมกลายเป็น case study ในชีวิตคุณไปแล้วเหรอ ไม่เจอดีแล้ว ของจริงบางอย่างมันก็อันตรายนะ ดูแต่ในหนังสือดีแล้ว
อะระหว่างคุณอยู่ที่เนี่ย ก็ให้โลกในหนังสือมันเคลื่อนไหวในหัวคุณไปแล้วกัน
ปลายฝน ผมเห็นคุณพยายามหาข่าวเมื่อ19 ปีก่อนอะเรื่องนี้เกี่ยวกับแม่คุณไหม
คุณรู้เรื่องครอบครัวฉันด้วยเหรอ
ก็วันนั้นที่ห้องสมุดอะ
ฉันมีเรื่องที่ติดค้างในใจนิดหน่อยอะเอาเป็นว่าถ้าฉันได้คำตอบเรื่องนี้เมื่อไหร่ ฉันจะบอกคุณเป็นคนแรกๆเลยนะ นี่ หายได้แล้ว
ตอมเมื่อวานคิวคุณไม่ใช่เหรอ
ก็นี่พิเศษไง ทำไม เห็นหน้าฉันแล้วกลัวเจ็บตัวขึ้นมาอีกทีไง
ก็ไม่ขนาดนั้น ก็แค่รออยู่ว่าเมื่อไหร่คนทำจะมาไถ่โทษ
หลับตาดิ ให้เวลากินข้าวแล้ว กินดิ
นี่รู้สึกผิดจนต้องดูแลผมขนาดนี้เลยเหรอ
กินไปเถอะนะ กับพ่อฉันยังไม่ทำให้ขนาดนี้เลยนะ
เชื่อ ไม่เถียงเลย เห็นคุณผ่านกันใช้แสงในชุดฟ้าใสนี่ก็แปลกตาเหมือนกันเนาะ
ใช่ไหม อึดอัดเหมือนกันเนี่ย
ใส่อยู่นี่ไม่ต่อยมวย
เพื่อนเล่นเหรอ เดี๋ยวเหอะ
งั้นคนต่อไปก็ต้องเป็นสายรุ้งอะดิ น่าหนุกแฮะ
สายรุ้งเขาขอมารับคุณออกจากโรงพยาบาลเองอะ
แล้วนั่นหมอกอะ
ม่านหมอกคงมาหรอก แต่นายก็อย่าไปคิดมากเลย เขาคงมีเหตุผลของเขานั่นแหละ
ทานยาค่ะ แล้วคนไข้ก็ต้องนอนพักบ้างนะคะ
เดี๋ยวฉันจะไปพอดี นายก็พักผ่อนนะ เราเจอกันที่ยิม การมีนายเข้ามา ถึงฉันจะกลัว แต่ฉันก็ไม่ต้องสู้คนเดียวอีกแล้วนะ
ถึงอย่างนั้น ฉันแค่อยากเรียนรู้ไปทุกวัน แม้ไม่อาจกะเกณฑ์ได้สักครั้งโอ้ แต่ฉันก็ยังชอบมองท้องฟ้าอยู่ดี และฉันตั้งใจจะมองต่อไปอย่างนี้ กี่ฤดูกาลกี่วันผ่านผ่านจะสวยงามเสมอไป ก็เหมือนที่ฉันจะรักแค่เธออยู่ดี เพราะฉันรักเธอที่เธอเป็นเธออย่างนี้ ไม่ว่ายังไงจะฤดูกาลใด ฉันมองแค่เธออยู่ดี
พวกคุณอะไร ที่ต้องไปด้วยกัน
ถ้ายังไม่นอนพักเนี่ย ผมขอเยี่ยมต่อนะครับ
คุณก็ช่วยผมหยุดเธอขุดคุยเรื่องนี้สิ
ไม่ เธอต้องไม่หยุดขุดคุยเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าถ้าเธอรู้เรื่องราวที่แท้จริงเนี่ย เธอจะกลับมาเป็นปกติ
นี่แกรู้สึกอะไรไปกับเขาแล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่
แต่อะไร มีอะไรหรือเปล่า คือฉันแค่อยากถามให้ชัวร์ว่าตอนนี้แกรู้สึกยังไงกับซัน